โอเคครับวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Drive X นะครับผมแล้วก็อยู่ใน map อะไรมันเหมือนให้เราทำมันเป็น map ทดลองอ่ะดูดิโคตรเท่เลยอ่ะแบบโครงสร้างรถอยู่ว่าเข้ามาในน้ำทีไรนี่กระตุกทุกทีแต่ไม่รู้จะเด้งหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยอย่าเพิ่งแลกอย่าเพิ่งค้างโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวขออนุญาตกลับ map ยังไงวะ เดี๋ยวนะอันนี้คือเลือกรถนะฮะ ก็สามารถใช้รถได้ทุกคันเนาะตามที่เราเล่นไปคลิปที่แล้วถ้าใครยังไม่ดูก็ต้องกลับไปดูหรอกดูคลิปนี้แหละเหมือนกันแหละนะครับเกมเดียวกันนะครับโอเค เราจะเลือกอุ้ย นี่เชฟโรเลตปะเนี่ย โอ้ มีรถแข่งด้วยนะมัน เอาเลยกันนะเพราะว่ามัน เกมนี้มันเป็นเกมแบบแนวขับรถอะ ผมอยากรู้ว่าผมจะกลับบ้านยังไงวะเนี่ย กดนี่ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเลือก map ใหม่ดีกว่าเอาแบบนี้ไหม map นิวยอร์ก ไม่นี่เมืองเราเล่นไปแล้วนี่เอานี่กันนะสวนทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ นะครับแล้วก็แต่ว่ามันไม่เหมาะกับรถที่เราจะเล่นนะ ต้องเอ้ยไฮเวย์นี่ไงมา เพราะรถเราจะใช้รถแบบรถสปอร์ตเนี่ยทำไมมันกระตุกจังวะ อ๋อลืมไปเปิดไว้ปิดไว้ก่อน หายแล้วปิดแล้วหายแหลกเลย โอ้ยขออภัยด้วยนะที่ทำให้แหลกแบบนี้นะ ต้นโฟมนะโอเค ก็ โหแรงมากอ่ะ โอ้ยมีกล้องเท่ๆเอาเลย ภาพสวยมากเกมนี้นะนี่ปรับภาพสุดแล้วนะ นี่คือแบบภาพสุดของเกมนี้นะ ให้ดูว่าปรับตรงไหนวะผมลืมละน่าจะออกไปข้างนอกนะ เพราะว่าแบบ ภาพคือสมจริงจัดนะฮะ เบรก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 โอเค ดูดิมีโคลนติดด้วยนะบอกเลยว่า ตัวเงาะนะฮะดูดิ ใช้เลยแล้วกันนะ ใช้ได้ทุกคันนะเกมนี้ถ้าเราแบบ เขาจะเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลาเลยนะครับไม่ต้องออกนะ เนี่ยสมมติผมจะใช้คันนี้แล้วกันนะ ลาไอ มันเป็นอะไร เฟอร์แมกกาเลนเนี่ยมันเป็นชื่อเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย เฮ้ยโฆษณาขึ้นโอ้โหลืมปิดเน็ตโอ้โหสวยจัดโอ้อะไรวะลืมปิดเน็ตเฉย งงเลยอ่ะ ลองดูโฆษณามันดิเอ้ยกากบาทได้นี่หว่า เกมอะไรไม่รู้โอ้โหมาไงนี่มาฮะเราไป ซิ่งต่อนะฮะ อันนี้คืออะไรวะเนี่ยอ๋อ nothing server change นี่มันออกรถได้ด้วยเหรอ ไม่ได้หรอ ก็คือเกมมันยังทำไม่เสร็จหรือเปล่า เอาง่ายๆคือเกมมันยังทำไม่เสร็จอันนี้คือโอ้โหอันนี้คือหมดโดนถ่ายรูปนะ อันนี้หมดเอ็กซเรย์จะได้ดูว่ารถเราพังตรงไหนนะฮะเขาจะไฟฟ้านี่คือโครงสร้างรถ นะครับอันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้คือกลับไปเริ่มใหม่ กล้องนะฮะ อันนี้คือดับมันกดไม่ได้นะมีการ slow ด้วยนะ โอเคเกมนี้ก็ใช้ได้นะไว้ขับเล่นแต่แบบมันใหญ่นะเกมนี้แบบใหญ่มากนะ เสียงแบบลั่นๆเลยอะ ท่อเสียงอะไรนะ โบเจ๋งด้วยนะสมจริงจัด โอ้โหแต่งให้มีคนขับ เออบอกเลยว่าใครอยากเล่นเกมแนวขับรถแบบสมจริงสมจริงหน่อยนะเกมนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับผมภาพสวยรถแบบเท่ด้วยนะ แต่งได้ด้วยนะรถแต่งได้ด้วยนะแต่ง แล้วก็ สามารถแต่งรถได้นะเนี่ย นี่เห็นไหม มีสีอะไรให้แต่งนะฮะผมจะเอานี้แหละแล้วก็ล้อนะครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์อุ้ยอนิเมะ แต่งอนิเมะด้วยเหรอเพิ่งมาเห็นนะเนี่ย โอ้เท่จัดเลยอะ นี่แหละ โอ้โหมันรถคันนี้มันแต่งยากนะเพราะมัน เรียกว่าอะไรมัน มันเป็นแบบเนี้ย ต้องประมาณนี้ไหม นี่อยู่นี่เลยน้องหน้ารถเลย ใหญ่ๆเลยนี่โอ้โหใหญ่จัด นี่เลย กลางหน่อยหมุนหน่อย ประมาณนี้ประมาณนี้ สวยงามอยู่ นี่แต่งให้รู้ว่าแต่งนะฮะ ให้รู้ว่ามีนะฮะ โอเคประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้ใครอยากเล่นก็ลิงก์ข้างล่างเหมือนเดิมนะผมลิงก์โฆษณาขึ้นอีกแล้วคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย